ผู้ฟังรายการพูดแบบเซนวันนี้คือวันที่20กันยายน2564ผมอาจารย์คัมพีปรีชายานพบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับรายการพูดแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับวลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซนนะครับ วันนี้ก็จะเป็นข้อที่20นะครับต่อจากข้อที่19เอ่อที่อ่านไปครั้งที่แล้วนะครับวันละ5ข้อ5ข้อนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอเริ่มตั้งแต่ข้อ97นะครับข้อ97ชื่อว่าแม่ลายสัสป,ประสิงแม่ลาสัพปปะสิง แต่ก็ต้องช่วยเวนยสัตว์แม้ไร้สรรพสิปปส่งแต่ก็ต้องช่วยเวนยสัตว์นะครับผู้ที่มีจิตสว่างสวัยหรือผู้บรรลุธรรมชั้นเลิศนั้นแม้จิตจะเห็นแจ้งว่าสปปรรพสิ่งไร้สภาวะและไร้ลักษณะแห่งความเป็นตัวตนบุคคลสัตว์ชีวิต ผู้แต่ผู้นั้นก็ยังกาลุนต่อเวนยศัตร์ตามสมมุติอีกทั้งยังมียาณทัศนะต่อเวนยศัตร์ว่าเป็นผู้ตกอยู่ในห่วงแห่งความทุกข์ทั้งปวงจึงมีความมุ่งมั่นที่จะขนเวนยศัตร์ออกจากกองทุกข์ตลอดถึงต้องมีจิตที่จะช่วยเวนยศัสตร์ตามสมมุติด้วยมรควิธีต่างๆร้อยแปดประการนะครับ นี่คือข้อที่97แม้รส้สรรพสิงแต่ก็ต้องช่วยเวนยศัตร์นะครับต่อไปข้อ98ผู้คนเพียงน้อยนิดที่รับคำสอนแบบเซนผู้คนเพียงน้อยนิดที่รับคำสอนแบบเซนนะครับเป็นตอนที่หนึ่ง เวนยสัตว์คือสัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลายแม้ว่าอาจมีเพียงน้อยนิดที่จะรับคำสอนของพุทธศาพุทธศาสนานิกายฉับพลันหรือพุทธศาสนานิกายเซนได้สำหรับผู้ที่ยึดติดในคำสอนแบบค่อยเป็นค่อยไปที่สมมุติเรียกว่านิกายเชื่องช้าซึ่งแพร่หลายอยู่ในนิกายเถรวาททั่วโลกนั้น เนื่องจากทิฏฐิหรือความเห็นที่ไม่ถูกต้องเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นความเห็นที่มีความแตกต่างจากนิกายเซนซึ่งเป็นความเห็นที่แตกต่างจากพุทธศาสนานิกายเซนคือผู้ที่อยู่ในสำนักฉับพลานั้นก็ไม่ควรถ่ายทอดหลักธรรมอันนี้ไปให้แก่พวกมิจฉาทิฏฐินั่นเป็นเพราะนอกเหนือจากไม่เป็นผลดีใดๆแล้ว อาจจะกลายเป็นผลร้ายแก่ชาวพุทธเซนผู้ถ่ายทอดอีกด้วยนะครับนี่คือผู้คนเพียงน้อยนิดที่รับคำสอนแบบเซนนะครับต่อไปข้อที่99นะครับข้อที่99ชื่อว่าผู้คนเพียงน้อยนิดที่จะรับคำสอนแบบเซนตอนที่สนะครับ สำหรับผู้ที่มีความมืดบอดหรืออวิชชาหรือผู้ที่มีปัญญามืดบอดนั้นนอกเหนือจากไม่อาจเข้าใจคำสอนของเซนแล้วพวกเขาอาจจะกล่าวลาไล่ปาสีแก่คำสอนแนวทางฉับพลันแบบเซนหรือแนวทางคำสอนที่สืบทอดและถ่ายทอดมาจากพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ ซึ่งหากเป็นเช่นนี้พวกเขาก็จะเป็นผู้ทําลายมเมล็ดพืชแห่งความเป็นพุทธ,ธซึ่งมีอยู่ในพวกเขาให้เหือดแห้งหรือเป็นหมันไปอีกทั้งจิตของพวกเขาก็จะจมดิ่งอยู่กับความมืดบอดเป็นเวลาอันยาวนานนับพันนับหมื่นปีทีเดียวนะครับนี่คือข้อที่99 ผู้คนเพียงน้อยนิดที่รับคําสอนแบบเซนตอนที่2นะครับต่อไปข้อที่100มุ่งชี้ให้เห็นข้อที่100นะครับข้อที่100่ง้ชื่อหัวข้อที่100ก็คือมุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ของตนเท่านั้นมุ่งชี้ให้เห็น แจ้งจิตเดิมแท้ของตนเท่านั้นข้อที่100นะครับผู้ที่เห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของจิตและผู้ที่พบว่าพุทธภาวะมีประจำในเวนยศัตร์ตลอดถึงผู้บัญญัติคำสอนต่างๆในสำนักนิกายเซนอาจเปรียบได้กับดวงอาทิตย์ ซึ่งกำลังแผดจ้าอยู่นักกึ่งกลางนัภากาศบุคคลดังกล่าวนี้ย่อมไม่มุ่งสอนอะไรนอกจากมุ่งชี้ทางสว่างสวัยแก่เวนยสัตว์เพื่อให้เวนยสัตว์บังเกิดจิตลุกโผรงหรือจิตโลุ่มต่อสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่งว่าไา่สภาวะธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ของสรรพสิ่ง นั่นก็หมายความว่ามุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ของตนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือข้อที่100นะครับผู้มุ่งชี้ให้เห็นแจ้งจิตเดิมแท้ของตนเท่านั้นนะครับต่อไปข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้คือ,อที่5หรือข้อที่101นะครับข้อที่101 ช to ื่อว <microwave> <ongs> ่าเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิดเพื่อทำลายไถถอนผู้ที่หลงผิดนะครับการที่อริยบุคคลอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้หรือการที่อริยสงอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ ก็ด้วยวัตถุประสงค์ประการเดียวคือเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิดคือหลงคิดว่ามีสภาวะแห่งมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายหรือมีลักษณะเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตจริงๆจึงต้องปฏิบัติธรรมด้วยการกระจัดความเห็นผิดหรือความหลงผิดคือกิเลสไล่สามตัว คือความโลภโลกรธหลงซึ่งพวกเขากล่าวว่าต้องขจัดออกจากจิตให้ได้ด้วยมรรควิธีทางศีลสมาธิและปัญญาอีกทั้งพวกเขายึดติตด,ดูกับคำพีและคำสอนที่ถ่ายทอดหรือสืบทอดกันมาอย่างผิดๆหากพวกเขาละทิ้งหลักธรรมคำสอนผิดๆที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิ พวกเขาก็จะได้ชื่อว่าคืออริยะบุคคลคนหนึ่งนี่คือข้อที่ร้อยหนะครับเพื่อทำลายไถยถอนผู้ที่หลงผิดเอาละครับผมก็อ่านมาครบ5ข้อแล้วนะครับขอย้ำในข้อสุดท้ายนะครับข้อร้อยหจะอ่านซ้ำอีกสัสกรอบนะครับดังต่อไปนี้ ข้อที่ร้อยหนึ่งเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้ที่หลงผิดการที่อริยะบุคคลอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้การทีรคคร่หรือการที่อริยะบุคคลโทษครับหรือการที่อริยะสง์อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้นะครับบรรทัดแรกบอกว่าการที่อริยะบุคคลอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้บรรทัดที่สองหรือการที่อริยะสง์อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ ก็ด้วยวัตถุประสงค์ประการเดียวคือเพื่อทำลายไถ่ถอนผู้หลงผิดคือหลงคิดว่ามีสภาวะแห่งมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายหรือมีลักษณะเป็นตัวตนบุคคลสัตว์และชีวิตจริงๆจึงต้องปฏิบัติธรรมด้วยการขจัดความเห็นผิดหรือความหลงผิดคือกิเลสไล่สามตัวคือความโลภความโกรธความหลง ซึ่งพวกเขากล่าวว่าต้องขจัดออกจากจิตให้ได้ด้วยมรรควิธีทางศีลสมาธิและปัญญาอีกทั้งพวกเขายึดติดอยู่กับคำภีและคำสอนที่ถ่ายทอดหรือสืบทอดกันมาอย่างผิดผิดหากพวกเขาละทิ้งหลักธรรมคำสอนผิดผิดที่เรียกว่ามิจฉาทิฏฐิพวกเขาก็จะได้ชื่อว่าคืออริยะบุคคลคนหนึ่งนะครับ นี่คือข้อที่1้อหรือข้อที่5เป็นข้อสุดท้ายสําหรับวันนี้นะครับที่ว่าเพื่อทำลายถ่ายถอนผู้ที่หลงผิดนะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะมาอ่านต่อข้อที่102นะครับเช่นเดิมนะครับท่านที่ฟังแล้วเกิดข้อสงสัยไม่เข้าใจหรืออยากแสดงทัศนะความคิดความเห็นใดๆก็ตามนะครับ ติดต่อผมที่หมายเลขโทรศัพท์0891260689นะครับและ025133279 029397466นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ